ก็สวัสดีพี่น้องชาว Last Island of Survival ทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FiTFIrsT Channel นะครับ
บัณฑิต ไปใครโจรไป จบ ใส่หน้ากาก
วันนี้ก็พวกผมได้มาลงเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟแชมเปี้ยนนะครับ เป็นโหมดแชมเปี้ยนก็ฟาร์มประมาณ 1 วันชิงเหรียญนะครับ ก็วันนี้มารอลุ้นกันว่าเหรียญจะตกที่ไหนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปรากฏว่าตกที่นิวเคลียร์1ลูกแรกนะครับ
โรงงานนิวเคลียร์
ก็วันนี้มีสมาชิกทั้งหมด 5 คนนะครับ5 คนครึ่งแล้วกันเพราะว่าแม่บ้าน
ประมาณ1 นาทีก่อนรอดูก่อน
1 คนนะครับ ก็ลูกที่ 2 ตกที่
อีกลูกหนึ่ง
เอ้ย airport
airport นะครับ ตกที่ airport พวกผมก็เลยตัดสินใจว่าไปเล่นที่นิวเคลียร์ดีกว่า
ตอนไหน
เพราะว่า harbor
นิวเคลียร์ถ้า airport มีรถถังเป็นนิวเคลียร์
มี airport มีไอ้รถถังด้วยมันอาจจะเล่นยากเพราะว่าพวกเราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เพิ่งกลับมาเล่นด้วย ก็เป็นไงไปลุ้นกันครับว่าจะรอดกันหรือเปล่า
ไป ไปแล้วตาแล้ว
5 คน Let's go ไปเลย
โอโก้
พี่นนท์ดูจังหวะไอ้
เฮ้ยมัน
โอ้ยรถถังไอ้เหี้ย
ได้เองจอดไหนพี่ก็ลงเล่นนะ
ไม่บางทีโอ๊ยนี่ไงจอดแล้วโดนพี่นนท์โดน
ตัวฉันก่อน
ไม่มีคนนี่หว่า
อะไรนะ
ไม่มีคน
อ่ะแล้วมีคนกดไปยัง
กดแล้วมีคนกดไปแล้ว
ไปชื่อดิ6 นาที
โอ้ยมันไป
นี่ไงรถเนี่ยตรงกูรถตรงกูรถตรงกู
รถขวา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 รถ
ว่า
เฮ้ยหลายคันหลายคันหลายคันเฮ้ย
สปอร์ตขวาตัวคันนึงด้วยรถสปอร์ตสี่ตัวเลย
มันหลุดตัวนึงพี่นนท์มันหลุดตัวนึง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตรงไหนวะ
โดน
ไอ้วุฒิมีรถตามหลังมาอีกนะวุฒิที่หนึ่งเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ติดเล่นที่ติด
ตายสองตายสองตายสอง
สวยสวยสวย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งข้างหน้าล้มหนึ่งเลย
โอ้ยพี่นนท์ไอ้เหี้ยข้างในแม่งแหลกไอ้เหี้ยกูแหลก พี่นนท์ในผม
ป้า
ไอ้กูไม่มีชุบพี่นนท์ชุบหน่อยไอ้จิตไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ลุกเลยเดี๋ยวเลี้ยวเองไม่ได้ไม่ได้
โอ้เต็มเลย เฮ้ยเหี้ย
ไปเล่นนอกเลยจะดู กูก็ดูไปดิ
ไอ้เหี้ยตายกันนะมึงไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง โอ้โหลูกบ้องหมดว่ะ
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนไป
ลูกบ้องหมดลูกบ้องหมด
กำลังเข้าอยู่ให้หน่อย
สวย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  ไม่จะทุบป่ะมันจะทุบป่ะอย่าตัดได้ไหมไอ้รถ
โหเต็มเลย
ไอ้รถเหรียญรถเหรียญ ไอ้รถเหรียญใครใครใครรถเหรียญไอ้เหี้ยกูบอกรถเหรียญ
เออ
กูว่าแตก กูว่าแตกไอ้
โอ้โหเต็มเลยว่ะ เหี้ยเอ้ยมันเต็มเลยพี่กูไม่ไหวหรอกเงี้ย
มันเยอะเกินไอ้เหี้ยกูขอโทษ
ไอ้วุฒิมันรถข้างหน้าเมื่อกี้มันเล่นไม่ได้มันโล่งเกินอ่ะ
กูไม่ตายโง่สัตว์
ลงมาดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาเข้ามาข้างในหน่อยดิ
กำลังไปไอ้เหี้ยแล้วเราเสียรถเหรียญอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมคุมอยู่ผมคุมอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยสไน สัตว์เลยโคตรเหี้ยเลยพี่นนท์
โหแล้วกูจะเล่นไงเนี่ยอยู่คนเดียว
ไอ้ไก่มันไงเยอะไก่โอ้
ดูจะไป
โอ้โหนั่นกูบั๊กอ่ะกูเห็นมันบั๊กอ่ะ ยิงไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยข้างนอกโคตรเยอะเลยไอ้วุฒ
เดี๋ยว ต้องโดดเข้าอ่ะพี่นนท์เอ้ยพี่ตั้มยิงตายสวยพี่ตั้ม ผมกำลังฉาบเสร็จพอดี เฟิร์สเดี๋ยวมึง
โคตรแหลกเลยนี่หน้ากากเลยเย้ย
ระวังระวัง
มันไม่ตายวะ
พ่อมึงดิ5
โอ้
ตัว 4 ตัวอ๋อ
ผมบอกแล้วมันตามคนมาเยอะ
ลงหนึ่งโอ้โหเฮีย ลงหนึ่งแล้วลงหนึ่งแล้ว
ไอ้พี่แดงพี่ตั้มยิงโดนหนึ่งแล้ว
แกเหลือ3 นาที
พี่
อ้าว อ้าวเจ้าคนนี้ไปสู้มันเลยเฮียมีซ่า 5 คนหนึ่ง
ตั้มพี่แดงพี่ตั้มแดงพี่
โอ้พี่มีไม่มีตัวอีกกูลืม
เฟิร์สมาแล้วเฟิร์สมันมาแล้วเฟิร์สมันมาแล้วเฟิร์ส
ทางไหนทางไหน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เยอะเกินวุฒตรงนั้นวุฒมันเยอะเกินว่ะ
ไอ้
โอ้โอ้โอ้
เออมันเยอะจริงพี่ ผม
ตาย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 
มันไม่ตาย
สวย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 
เอาแบกกูเตือนอีก
ต้องเล่นข้างใน พี่นนท์ผมว่าเล่นต้องเล่นข้างในวะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มันอันเนี้ยมันไอมันอยู่รอบนอกที่มันรถเหรียญไล่ยิงผมก็
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวให้มันเข้าไป
วุฒเต็มที่วุฒ
เต็มเลยว่ะ
หลบหลัง
โอ้ยวุฒเก็บได้กูไอ้ไข่ไปเก็บได้กูไอ้เวน
ดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ยมันเอาเหรียญเฟิร์สมันเอาเหรียญ
ยิงไข่เก็บได้กูไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ยิงรถเลยยิงรถเลยลุมยิงรถเลย ไม่เอากูไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย มันเยอะว่ะไอ้เหี้ย
ไข่ข้างหลังมึงไงเมื่อไหร่ยิงไง
เร็ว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 
อ้อมก่อนอ้อมก่อนอ้อมก่อน
รถจะแตกแล้วรถจะแตกแล้ว
ใครดึงกระสุนไปเยอะวะ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกลัวเลย
โอ้โหเต็มเลยว่ะเชี่ย
เหมือนที่เนี่ยกูไม่มีกระสุนแล้วอะ
โอ้เต็มเลย โอ้โห ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ที่เข้าไม่ได้ไอ้เฟิร์สมันเข้ามา
โอ้เอาบ้องมันเอาบ้องที่รถแตกรถแตกรถแตก
ใครเข้าไปช่วยเฟิร์ส
ตายสอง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 เลยช่วยหน่อย
ระวังระวัง ที่
พี่ไม่มีปืนพี่ไม่มี
เข้าไปแล้ว
พี่ตั้มเข้าไปเลยพี่ตั้มเข้าไป
โอ้ไอ้เหี้ยกูไกลปืนไอ้เหี้ยนี่
เก็บข้างในเอา
ยิงกูตกมาเลยสัตว์ กูจะเข้า
พี่ยังไข่มาปืนนี่ไป
โอ้ผมไม่มีกระสุน
ตายอีกตายอีกตายอีก
เล่นเก็บเซตเอาพี่ตั้มเก็บเซตเอา
โอ้ยกูกระสุน
ไอ้เหี้ยเหรียญมันแตกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งเยอะเกิน
เดี๋ยวต้อง
ตายอีกตายอีกตายอีก
ระวัง หมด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 
ยังเฟิร์สตรงกู
กูจะตายแล้วเดี๋ยวเลือดกูเหลือติ่งเดียวเองเข้ามาเก็บศพได้ปะ
มีเซตป่ะมีเซตป่ะมีเซตป่ะพี่ตั้มขอพี่ตั้มขอเซตขอเซต
โอ้กูตายว่ะ สวย เหรียญน่ะเหรียญน่ะมีรถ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 เก็บเหรียญนี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บเหรียญเก็บเหรียญกูมีรถกูมีรถกูซ่อนรถไม่อยู่
เอาดิวางดิ
ไม่มานี่
มีตัวเดียวเหลือตัวเดียวปะ
เก็บเหรียญได้ไหมเก็บเหรียญได้ไหม เหรียญอยู่ที่ใคร
เหรียญใครไม่รู้เหรียญ
มาขึ้นรถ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 ก่อนไอ้วุฒิขึ้นรถกู
รถอยู่ไหน
รถอยู่นี่รถนี่
โอ้พี่ตั้มยิงกูเฉยเลย
ไปเร็ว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 ไปเลยไปเลย เร็ว มันออกไปข้างหน้ามันออกไปข้างหน้าเร็ว
ทันไหมเนี่ย
ทันออกไปออกไปออกไป ข้างหน้านี่เองข้างหน้านี่เองข้างหน้าเลยเห็นปะกลุ่มข้างหน้านะคนข้างหน้าคนข้างหน้า
โอ้โหเต็มเลย
ไอ้หมาตัวท้ายสุดนั่นน่ะ มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
โอ้ไม่ทันวุฒิ
เตะเข้าไปดิเตะเข้าไปดิ
ตาย
ติดติดติดเอาแล้วมาถังไอ้เฟิร์สเป็นไม้เอง
คุมไว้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  ตาย
ล่วงหนึ่ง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 
เฮ้ยเป็นไทเทว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยระเบิดไอ้เหี้ยโอ้โห
ล่วงสองเฮ้ยล่วงสองล่วงสอง
ข้างหลังข้างหลังพี่ตั้มพี่ตั้มเหลือสองตัวสองตัวสองตัว สวย
ไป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 
เอาให้หมดเอาให้หมด
กระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่อยู่
สวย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  เคลียร์ของตรงนี้ดิเคลียร์ของเคลียร์ของเคลียร์ของ
แค่นั้น ครับ คิดระเบิดไหมพี่ใครก็ได้เสียสละไปเอาระเบิดมาหน่อยดิที่มีม้าไว
ตั้มอย่ายิงกู
อย่ายิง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 
โอ้ยนนท์จะรู้ไหมเนี่ยว่าใคร
ๆ
เรียนอยู่บ้านนี้แหละ
เย็นอยู่ในนั้นแหละโอ้เสียดายว่ะ
เล่นก่อนไล่เรา
เว้ยเมื่อกี้ถ้ากูกดกระโดดออกติดนะมึงไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วไอ้สัตว์กูกดกระโดดเข้ามารับ
เปิดมาระเบิดเลย
เอาระเบิดมาดิ
รับไหนเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่อัพใหญ่เลยอ่ะ
ออกมาเล่นมันออกมาเล่นมันออกมาเล่นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ข้างหลัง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 
ไม่ออกดีเนาะ
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ตายอีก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 
ตาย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 
เก็บของเก็บของเก็บของ ไอ้เหี้ยนี่มึงใครเนี่ย ตายอีกตายอีกตายอีก
เอาระเบิดไปแล้ว
ตายอีกตายอีก
เจอแต่ระเบิดว่ะ
ไอ้สัตว์ใครอะรถอะ ตาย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 
ผมเอาของไปเก็บก่อนได้ปะของเยอะจัดเลยอะ
โอ้ยนี่ว่ะ
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยวมันไอ้นี่
ใคร เสียสละวิ่งหน่อยดิบ้านเรามีไซโฟอยู่นี่
ของมาอุดอะ
พี่ตั้มพี่อะไรคุมไปวุฒิหน่อยพี่
ไปกันไป
ตาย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 
เหรียญนี้ต้องเป็นของพี่สน
ไอ้เหี้ยไอ้บ้านนั้นมันจะมาเอาเนี่ย
ว่าไม่ที่ได้อ่ะ เป็นไก่
กูกลัวไอ้บ้านนั้นมันมาเอามากเลยไอ้เหี้ย
ตายอีกตายอีกตายอีกไอตัวมีปืนโอ้กูโดนว่ะวุฒมันลื้อข้างบนมายิงว่ะ
ถ้าผมก็ยิง
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ไข่วะไปได้แล้วไข่วะไปได้แล้วไข่วะไปได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
มันทำพี่นนท์เข้าไม่ได้เหรอ
ตาย
สวยไปพี่นนท์ไปพี่นนท์
โอ้กูตายว่ะเหี้ย
โอ้ยแค่ระเบิดไม่น่าพอถ้ามันอุดอ่ะ
เต็มเลยข้างนอกอ่ะ ผมบอกแล้วอย่าไปหมดถ้าไปหมดมันจะไอ้นี่มันจะคุมไม่ได้
แล้วทีนี้ยังไงอะจบเลยเหรอ
เอามามีแค่ไหนก็เอามามีแค่ไหนก็เอามาแค่นั้นแหละ
แล้วทำไมเหรียญมี3เหรียญนะ
อะไรนะ
เอาบัคไอ้เหี้ย
ตายอีกตายอีกมีปืนตายมีปืนตาย เอ้ยขึ้นข้างบนได้นะขึ้นข้างบนได้นะมันลื้อข้างบนอ่ะขึ้นข้างบนได้ขึ้นข้างบนได้
ใครแม่งมีหมาขึ้นมาเลยกูเล่นยากสัตว์ไม่มีหมาไอ้เหี้ย
ไปอีกตายอีกข้างบนตายอีก
สวยตอนนู้น
มันอุดยังมันอุดยัง
ถ้ามันยังไม่อุดหน้าเราผนังเดียวได้บิ้วเลยพี่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ขึ้นไม่ได้ว่ะเหี้ยต้องทำ
ตอนนี้ห้องเดินเทนะไอ้วุฒ
อะไรนะพี่
อุดแล้วมันอุดแล้วมันอุดแล้ว
มันย่องเดินเทมันย่องเดินเทนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ใครก็ได้ต่อเอาม้าต่อให้กูขึ้นหน่อยเอาม้าต่อ
โอ้ยมันเปิดมันเปิดมันเปิด
เสร็จเอาม้ามาต่อยกูขึ้นหน่อยเร็ว
เฮ้ยไม่มายิงกันนี่หน่อยดิ
อย่ายิงกู
ยิงผนังยิงผนังให้หน่อยวุดวุดยิงผนังหน่อย
เฟิร์สจะไหลเข้าไปแล้ว ช่วยยิงมันยิงหน่อย
เฮ้ยมีตัวม้ามาเหี้ยมันคุมกูหน่อยดิเหี้ยกูถือระเบิดเนี่ย
โอ้ยเหี้ยพยายาม
ไอ้พวกนี้ตัวเปล่าพี่พวกนี้ตัวเปล่า โอ้เสียดายเมื่อกี้เนี่ยมันลื้อ
นี่เอาระเบิดถังให้กูที่10ลูกนี่ขึ้นมาข้างบนนี่ระเบิดถังขึ้นมา10ลูกนี่
เออไอ้วุด
ไอ้เหี้ยโดดลงไอ้เหี้ย
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ระเบิดถังขึ้นมาเร็วเร็วหลังคาเนี่ย10ลูก
ขึ้นไม่ได้ม้าผมอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
มึงก็เก็บม้าสิ มันรับใหญ่เลย
โอ้ยไทเทแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไทเทไม่ไทเท
ไอ้พี่ตั้มคือตรงเนี้ยมันเป็นไฮเว้ยตรงพวกผมอะ
ไม่คือมันตรงเนี้ยมันมีคนยิง sniper ไกลๆอะ
เอาไงพี่เหรียญตรงไหนเหรียญตรงไหน
แล้วมึงกูดู
ดูก่อนดูก่อน
เหรียญอยู่ตรงมุมนี่แหละ
เนี่ยตรงเนี้ย2บล็อกนี่
เหรียญอยู่ตรง
เอาใครครับวุ้นครับวุ้นครับระเบิดวุ้น
เฮ้ย ตาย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 กูยิงเตียงกูยิงเตียงกูยิงเตียงเหลือเลยเหลือเลยเหลือเลย
ถอยถอยถอยสิถอย
เตะข้างบนเลยข้างล่างเนี่ย
สิเอาไม้ออกนี่ก่อนเอาผนังไม้ออกก่อนสิเด็ดผนังไม้ออกก่อน
ผนังไม้ตรงไหน
ไม้แล้วกูมึงมาเด็ดตามประตูไทเทตรงหน้าคุณเนี่ย เข้ามาได้
ไม่ได้
ข้างบนเนี่ย
ไม่พอ
ไอ้ประตูไทเทแค่4ลูกเองไม่ใช่หรอ
เหล็กข้างบนเชื่อผมเหล็กข้างบน
4ลูกนะเว้ยพี่
ไอ้นี่
เหล็กข้างบน
กูจอดตรง
เล่นเลย
จอเลยจอเลย
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยก่อนขึ้นไปช่วยวุฒิก่อนเดี๋ยวเตรียมคนขึ้นไปก่อนดิ
เอารถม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 า
จะเอา
นี่ใครเหรอ
โอ้มันอุดว่ะ
โอ้ไม่ทันเลย คนไม่มีใครโดดรอโดดเชี่ย
ให้โดดลงไปช่วยมันก่อนไม่มีใครลงไปเลย
พี่สิทธิ์ลงมาหน่อยเอาม้าลงมาหน่อยดิไม่ทันว่ะขอต่อตัวได้ปะ
ไม่ทันไอ้เหี้ย มันรออุดอ่ะ โอ้
สวยพี่สิทธิ์สวย
อุดได้ไหมได้บิวไหม
สวย
สวยสวยสวยใครก็ได้มาเอากูออกหน่อย
เฮ้ยรถมารถมารถมา
บิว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 
ไปละ
ไอ้ขาบิวก่อนผิดขาบิวก่อน
บ้านบึ้มเลยบึ้มเลยกู
บึ้มเลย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 
ดันยืดเลยดันยืดแล้วดันยืดแล้ว
ขอด้วยขอด้วยเร็ว
พี่รถปิดปิดปิดอุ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 ด
ไอ้เหี้ย ไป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 
ก็คือตอนนี้พวกผมก็ได้เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า เขาไม่ได้เอาเหรียญกลับบ้านนะครับเขาเอาเหรียญเข้าแคมป์พวกผมก็เลย ยื้อเวลาให้คนที่ไปเอาระเบิดจากบ้านมานะครับมาเพื่อมา raid แคมป์เขานะครับก็ปรากฏว่า ระเบิด raid แตกพอดีนะครับเหลือล็อตสุดท้ายของบ้านพอดีที่จาก การฟาร์มห้องนะครับก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ไปแลกรถเหรียญแล้วก็ เอาเหรียญกลับบ้านนะครับเพราะว่าเหรียญผมก็มีเยอะแล้วก็ตอนนี้เพิ่งกลับมาเล่นก็ฝากคนดูกดไลค์กดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ stream ทุกวันตอนดึกนะครับทุกคนเป็นยังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องใหม่ๆด้วยนะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย